ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมพบรายการ Dead in Gamer กับผมเดนยินดีต้อนรับสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นส่วนตัวสรุปอัปเดต patch นะครับเวอร์ชัน 9.8.0 นะครับผมเข้าสู่ 9.8 กันแล้วสำหรับตัวของเวอร์ชัน 9.8 ตัวนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของตัวคาคาชินะครับผมฮาทาเคะร่างเด็กกับตัวของซาสึเกะร่าง รินเนะชาริงกันชาโดนะครับผมก็ตรงตามที่คาดเดาไว้นะครับว่าผมยังไงก็แทงหวยไว้ว่าเกะชาโดมันต้อง re-kit นะครับผมคือถ้าเกิดเดือนนี้มันไม่มาผมก็แทงว่าเดือนหน้ามันจะมาอีกนะครับผมเพราะว่าเกะชาโดเป็นตัวละครที่แบบว่ามันต่อจากตารางจริงๆว่าเฮ้ยตัวโตไลท์มาแล้วซากุระสงครามมาแล้วเกะชาโดยังไงก็ต้องมาก่อนแน่นอน และถ้าเกิดว่าตอนนี้ครับตัวเกะ ร่างโฮคาเงะกับวอนนิ่งมาแล้วใช่ไหมครับตัวละครที่จะมาก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเดือนหน้าอาจจะเป็นคู่หูพี่น้องอิทาจิซาสึเกะ re-kit นะครับผมว่าอาจจะเป็นคนพี่ไปตู้บนคนน้องไปตู้ล่างก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมก็สำหรับตัวของซาสึเกะ vs อิทาจิเดี๋ยวรอดูกันเดือนหน้าสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ซาสึเกะร่างรินเนะชาริงกันชาโดนะครับผมได้ re-kit เรียบร้อย แล้วก็คิดว่าคาดการณ์ว่าตัวละครที่จะมาใน SAM น่าจะเป็นตัวละครแสงอุษาอีกหนึ่งตัวนะครับผมตามระเบียบก็เดาๆว่าอาจจะเป็นไม่โคนันก็ซาโซรินะครับผม อะไรทำนองนั้นหรือไม่ก็คืออาจจะเป็นหนึ่งในแสงอุษานั่นแหละทีนี้ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะครับผมใครก็ตามที่มีคนนึงนะที่เขาท้าผมไว้ว่าถ้าเกิดพี่ทายตัวละครถูกนะครับผมจะ donate ให้พี่500นะครับผมก็แทงถูกแล้วนะครับสำหรับเกชาโดที่จะมาใน patch นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ <coughs> เดี๋ยวรอดูใน live stream นะครับผมว่า <laughs> เขาแทงไว้เองนะเขาพนันกับผมเองนะโอเคก็เกะชาโดนะครับกับคาคาชิตัวนี้เป็นตัวละคร DPS บุกบ้านทั้งคู่นะครับผมนานๆทีตัวเกมจะทำตัวบุกบ้านมาบ้างนะครับผม ต้องบอกว่าไงดีตัวเกมไม่ค่อยทำตัวบุกบ้านเท่าไหร่ใน patch นี้นะครับในตัวละครต้องบอกว่าใน phase ที่4อ่ะนะตัวกันบ้านซะเยอะนะครับผมรอบของอินดาชูล่าเนี่ยก็ตัวบุกบ้านเนี่ยอันนี้ดีใจมากนะครับผมนี่คาคาชิ ulti เข้าบ้านได้ครับผมซาสึเกะก็ ulti เข้าบ้านได้แถม ulti เกะเทพอีกครับผมคือบันไดอวยตู้นี้สุดๆนะครับผมทำมาดีมากอันนี้แบบว่าเป็นตู้ที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันทำมาดีจริงๆนะสำหรับเกะชาโดนะครับผมทำไมตัวของโตไลท์ทำไม่ได้ดีเท่าเกะชาโดบ้างนะครับผมตัวตู้สุ่มเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวค่อยไปเจาะรายละเอียดตู้นะครับผมทีนี้มาในส่วนตัวแพ็คพิเศษละครับราคา 1,620 บาท ตัวสุ่ม 20 ใบกุญแจ uplink board plus 3 5 ดอกนะครับผมกุญแจ uplink board ธรรมดา 10 ดอกเหรียญเมดัล10 เหรียญตั๋วข้ามนะครับผมก็ไปเช็คเอาที่ตัวแพ็คนะครับผม ทีนี้ก็เป็นในส่วนตรงนี้เป็นแพ็กการันตีนะครับผม skill 4 ดาวขั้นต่ำของคาคาชิกับเกะชาโดและข่าวดีครับคือคุณเติมแพ็กนี้ยังไงก็ได้ skill ครบ 100% หมายความว่ายังไงครับ เพราะว่าตัวของเกชาโดมี skill 4ดาวแค่ 1 อันครับ ตัวของคาคาชินะครับเป็นตัวใหม่ เพราะฉะนั้นครับในตู้เนี่ยจะมีการ์ดเก่าแค่ใบเดียวคือการ์ด4ดาวของเกชาโดกับ ulti 5ดาวไอ ulti 6ดาวอันเก่าของเกชาโดครับ เพราะฉะนั้นคือเติมแพ็กเนี่ยเป็นแพ็กที่คุ้มที่สุดนะครับผม พร้อมกับตัวของโตแสง โตแสงก็เป็นอีกหนึ่งตู้กับตู้เกชาโดที่ตู้คุ้มมาก เพราะว่าทั้งตู้มันเป็นตัวใหม่ทั้งคู่ไง เป็นตัวใหม่คู่กับตัวเก่าที่มันมีเป็น 7 ดาวชุดเดียวอยู่แล้วอะทั้งตัวมันคือแบบว่า skill มันเป็น 3 ดาวอะครับผม แล้วมันมี 4 ดาวแค่ใบเดียว มันก็เอามาจับยัดในตู้ ซึ่งเราก็ต้องตามหา 4 ดาวใบนั้นอยู่แล้วเพื่อที่จะเอามาใช้นะครับผม เพราะฉะนั้นคือตู้นี้มัน win-win เลยครับผม คือแบบว่าเป็นแพ็คที่คุ้มมากนะ ราคา 1,620 บาท ซึ่งตอนแรกผมก็กะว่าจะเติมแพ็คเพชร แต่คิดว่าเอ้ยอาจจะเติมแพ็คนี้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันการันตีว่าอย่างน้อยถ้าเกิดผมเติมแพ็คเนี่ย ผมได้ skill คาคาชิกับเกะครบแน่นอนอ่ะนะครับผม แต่ limit break ออกยากไหมก็ยากอยู่แหละ แต่ว่าแพ็คหนึ่งส่วนน้อยมันจะอย่างน้อยมันจะออกให้1ใบนะครับ limit break การ์ดเติมนะครับผม 7 ดาวประจำตัวของซาริเกะร่างชาโดกับตัวของคาคาชินะครับผมโอเค ก็คาคาชิฮาตาเกะบอยนะครับผมร่างไอ้หนูน้อยนะครับผม ก็เป็นการ์ดนะครับผมตอนที่เหมือนจะเพิ่งได้ตาแล้วเนาะแล้วก็ตัวของซาสึเกะครับได้การ์ดใหม่อีกเหมือนกันนะครับผมโตะได้การ์ดใหม่เกะก็ต้องได้การ์ดใหม่ด้วย ซึ่งก็สงสารซากุระเพราะซากุระเป็นคนเดียวที่ไม่มีการ์ดใหม่ <laughs> ซากุระ re-kit ใน SAM ตอนช่วงมกรานะครับผมและไม่มีการ์ดใหม่น่าสงสารซากุระมากนะครับผมและเกะนะครับผม re-kit มาได้ดีกว่าโตะแบบโอ้โห ทุกคนแม่งหันไปด่าโตะผมแม่งเข้าใจแล้วล่ะ <laughs> นะครับผม Round Up Mission นะครับผม tag team 7นะครับผมก็เป็นในส่วนของตัว มือของทั้ง 4 คนนะครับในทีม 7 รุ่นเก่าก่อนนารูโตะนะครับผมอุปกรณ์นินจา 6 ดาวประจำตัวของเกะกับตัวของคาคาชินะครับผม ตัวของโบนัสนะครับผมระดับสูงจะเป็นคาคาชิเกะชาโดแล้วก็เกะสปิริตนะครับผม 3 ตัวโอบิโตะกับตัวของอิทาจิในรอบที่แล้วจะเป็นโบนัสระดับรองนะครับผม ถ้าเกิดเอาไปเล่นให้ใช้ตัวละคร 3 ตัวแรกครับผมคาคาชิเกะชาโดแล้วก็เกะสปิริตนะครับผมแล้วก็เอาตัวของโอบิโตะกับอิทาจิมาเสริมอีก 1 ตัวนะครับผมตามนี้นะ round up ก็ปกตินะครับผมก็ไปเล่นในส่วนตัว stage 1นะครับผมของ Daily รายวันนะครับผมก็จะมีการแจกเพชรให้นะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะอันนี้กิจกรรมนะครับผมก็ blah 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 ว่ากันไป อุปกรณ์นินจาของคาคาชินะครับผมเป็นในส่วนตัวการเพิ่มความถึกนะครับคิดว่าคาคาชิน่าจะเป็นตัวละครไม่สีแดงก็สีฟ้านะเพราะผมยังไม่ได้เช็คตัวเหมือนกันสีฟ้าครับการประจำตัวสีฟ้าก็ได้ HP ไป 14,000นะครับ Defense 6,000 สล็อต4ช่อง เกเป็นสายถึกอยู่แล้วนะครับเลยได้ status เป็น ATK นะครับ ATK 3,200 สล็อต4ช่องนะครับผม HP 2,500 ดีนะครับผมเพราะว่ามันได้อุปกรณ์นินจาประจำตัวเพิ่มอีก 2 ชิ้นนะครับจากตัวของ กิจกรรมรอบที่แล้วนะครับผมในส่วนของตัว Veteran นะครับ100 ล้านดาวน์โหลดพร้อมกับ Round Up รอบนี้เท่ากับเกชาโดจะมีอุปกรณ์นินจาประจำตัวทั้งหมด4ชิ้นเหมือนกันกับตัวอื่นๆนะครับผม Shinobi Screen ไม่รู้พูดถูกพูดผิดนะครับผม EX Area นะครับผมซีซั่น2ก็ตรงนี้นะครับผมเพิ่มความดึงดูดให้ <laughs> เราอยากเล่นนะครับผมก็ แจกไปในส่วนของตัวอุปกรณ์นินจาหรือว่าของไอเทมพิเศษนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มระดับเลเวล ranking ตัวละครด้วยนะครับผมมันจะมีการเพิ่ม ranking ของตัวละครว่าเอ้ยตอนนี้มันแบบว่าดาวกระจายสีเขียวอยู่นะยิ่งคุณใช้ตัวนั้นซ้ำไปบ่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยระดับ ranking ตัวละครมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมมันก็เหมือนกับมันประมาณนี้แหละครับผมก็จะมีตั้งแต่เขียวฟ้าน้ำตาลเงินทองแล้วก็รุ้งนะครับผมก็ตามสีการ์ดในเกมนี้เลยนะครับผมก็ต้องขยันเล่นนิดนึงนะครับผมคือมันเป็นกิจกรรมว่าคนว่างงานนะครับระยะเวลา2เดือนนะก็เล่นชิวๆมีในส่วนของตัวไอเทมพิเศษนะครับผมตรงนี้ก็ได้จากการ drop จากในด่านนะครับผมเดี๋ยวว่าจะทำคลิปสรุปให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่ผมไปทดลองเล่นแล้วอันนี้ก็เป็นประกาศปิดเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็อีเวนต์อะไรก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรพิเศษเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้ก็มีในส่วนตัว EX Area part ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็ โอเคก็คงจะลงหลักปักฐานแล้วว่า pass เกมนี้ก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะครับผมซึ่งเป็น pass ที่คุ้มที่สุดในบรรดาเกมทั้งหมดที่ผมเล่นมาเลยนะเพราะว่าแบบว่ามันได้อุปกรณ์นินจา6ดาวที่ status ดีมากนะครับผมนะ ATK 1,200 ถ้าถามว่าระหว่างแพ็กเดือนกับแพ็ก pass อันไหนคุ้มกว่า pass เลยครับเพราะเดือนเนี่ยคุณต้อง login ให้ครบ30วันใช่ป่ะคุณถึงจะได้600เพชรแต่เนี่ยมันได้น้อยเพชรน้อยกว่า120ก็จริงครับมันได้แค่480เพชรแต่ว่าคุณใช้เวลาแค่10วันเท่านั้นครับคุณก็สามารถเคลียร์ตัวของ pass ให้จบเวล30ได้สบายอุปกรณ์นินจา5ดาว6ดาวอย่างละชิ้นสล็อตแล้วก็ตัวของ status ในการตีบวกกบกับกบอัพ ulti ได้3เลเวลนะครับผมคือคุ้มกว่านี้มีอีกไหมนะครับผมตามนั้นเลยนะอ่ะก็เป็น pass ที่ดีมากสำหรับของเกมนี้นะผมว่าถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคุ้มค่ากับเงินที่สุดในบรรดาแพ็คทั้งหมดแล้ว โอเคก็แจกเพชรนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจอ๋อตัวของ All-Out Mission นะครับผมก็ได้ SAS เนาะแล้วก็ได้แท็กกบเซียนใหญ่ในการอัพ ulti นะครับชิ้นส่วนตัวละครคาคาชิแล้วก็บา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 เพชร200ตอนนี้มีอยู่400เพชรนะครับผมก็ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเติมแพ็ค ไหนดีนะครับผมอ่ะโอเคมาที่ตู้นะครับผมตู้ของคาคาชิกับซาสึเกะก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม first time จัดเลยนะครับ <laughs> มี400เพชรพอดีนะครับผมไม่เคยจะมีเพชรติด ID เกินพันแล้วตอนนี้นะครับผมมีถึงพันก็คือแค่เฉพาะตอนที่ก่อนสุ่ม <laughs> นะถ้าเกิดจะใจดีให้ติดสักใบก็ดีนะ โอเคเฮ้ย4ดาวเกะ ใจดีไหม มาดาระ เอ้ยโอ้นึกว่าจะออก5ดาวให้อุตส่าห์เหมือนแบบจะช็อต โอ้ซ้ำอีกแล้ว5ดาว อ๋อป้าหมดแล้วนะครับผมได้มาอย่างละใบนะครับเกะกับคาคาชิเดี๋ยวค่อยไป test ดูแล้วกันเนาะเราดูในคลิปรีวิวเอาละกันนะครับผมต้องบอกว่า2ตัวนี้ทำมาดีจริงๆนะคาคาชิเนี่ยอยู่ในระดับกลางนะไม่ถึงกับดีแต่ว่า skill effect มันเทพก็ต้องเข้าใจว่าคือมันเป็นยังเป็นร่างเด็กอยู่ความโหดของตัว skill มันก็ยังไม่ได้เท่ากับตัวของร่างสีม่วงอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าร่างนี้ยังไม่เก่งเท่ากับร่างสีม่วงนะครับในส่วนของตัว effect skill ในส่วนของตัวความสามารถ skill เนี่ยยังไม่เด่นเท่ากับร่างสีม่วงที่ re-kit ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมหรือก็คิดว่ายังด้อยกว่าตัวของคาคาชิร่าง Double ชาริงกันด้วย แต่เอฟเฟกต์ skill นะครับผมตัวของเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม status ความสามารถเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับผมก็เพราะว่ามันเป็นตัวละครใหม่เนาะก็ในเรื่องของ skill อ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เด่นเท่ากับตัวของร่างสีม่วงที่ re-kit ไป แต่ว่าเอฟเฟกต์มันดีเพราะว่ามันมีการต้านธาตุสาย 100% นะครับผมก็คือการอัพ ulti เป็นเวล8เนี่ยทำให้คาคาชินะครับผมตัวเนี้ยสามารถต้านธาตุทุกสีในเกม normal rank release annihilation manipulate impact นะครับผม 100%ทุกสีครับผมก็คือแบบเหมือนกับคุณทำต้านธาตุ 100% อ่ะนี่คือมันแบบ <laughs> บันไดมันเล่นเอาแล้วนะครับผมมันเล่นแล้วนะครับผมก็panel นะครับเหมือนเดิมนะครับผมทำการอัพตัวละครซาสึเกะกับคาคาชินะครับให้เป็น 5 ดาวแล้วก็ 6 ดาว แล้วก็ 7 ดาวนะครับผมแล้วก็ทำการเอาตัวละครซาสึเกะคาคาชิไปเคลียร์ round up 3 ครั้งนะครับผม solo round up mission 20 ครั้งนะครับผมแล้วก็ blah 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 อ่ะทีนี้ก็จะได้เป็นในส่วนตัวกุญแจมา 10 ดอกนะครับผมแจกฟรีเพชร 30 นะครับไม่มีอะไรหรอกนะอ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วก็ทีนี้มาในส่วนตัวแพ็กก่อนที่เราจะไปตัวของ EX Area ในส่วนของตัวแพ็กนะครับผมก็มีพาร์ทราคา 299 บาท เดี๋ยวผมจัดแน่นอนนะครับวันนี้ แล้วก็คาคาชินะครับกับซาสึเกะแพ็กราคา 1,620 บาทนะครับตั๋วสุ่มการันตี 4 ดาว rate up 20 ใบ กุญแจ 5 ดอกนะครับผมกุญแจ uplink board 20 นะครับผมขออภัยด้วยที่ผิดพลาดข้อมูลเหรียญ10 เหรียญแล้วก็ตั๋วข้าม 20 ใบนะครับผมก็ตามนี้เดี๋ยวผมจะจัดแพ็กนี้แหละ ในส่วนตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับแพ็กกิจกรรม Limit Break ตัวของเทศกาล Limit Break นะครับผมมีเวลาให้อีก 11 วันก็จนถึงตัวของแซมมานะครับผมแพ็คคาคาชิกับตัวของเกะก็ยังทำเหมือนเดิมซึ่งผมดีใจมากนะครับผมก็คือคุณสามารถซื้อได้ 2 แพ็คจากตัวของ แพ็คแยกนะครับผมราคา 2,000 บาท 900 เพชรนะครับผมซื้อได้ 2 แพ็คนะแล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นสายเติมเขาก็อาจจะเติมแพ็คนี้เพิ่มนะครับราคา 2,900 บาท เป็นทั้งหมด 6,000 2 แพ็คนะตีไป2 6,000 ก็จะได้การ์ดคาคาชิกับตัวของเกะอย่างละใบนะครับผมถ้าเกิดซื้อ 1 แพ็คซื้อ 2 แพ็คก็เอาไป 2 ใบก็ถ้าเกิดให้รวมนะครับเกะกับคาคาชิก็จะมีการ์ดประจำตัวคนละ 4 ใบนะครับผมถ้าเกิดรวมราคาสรุปยอดทั้งหมดแล้ว8บวก6เป็น 14นะครับผมราคาทั้งหมด 14,000 บาทนะครับผมได้เพชรไปเท่าไหร่วะ1,800ใช่ไหม1,800บวก 1,300ก็เป็น 2,000 3,000 3,150หรออันนี้ก็ไม่แน่ใจนั่นแหละประมาณนั้นแหละครับผมประมาณ 3,150 นะครับถ้าผิดขอโทษด้วยอ่ะแล้วก็มีแพ็คมิสกิยังอยู่ซึ่งผมกำลังชั่งใจอยู่นะครับผมว่าตอนแรกผมกะจะเติมแพ็คมิสกิ2แพ็คนะครับผมแล้วผมทายถูกด้วยเว้ยผมบอกว่าถ้าเกิดการ์ดของ All Out ที่มาขายเป็นสีอะไรเว้ยตัวละครที่มาจะเป็นสีนั้นและผมทายถูกก็คือการ์ดมิสกิเป็นสีฟ้าและคาคาชิเป็นตัวละครสีฟ้าที่มาเป็นไงผมคือเดทอินผู้มาก่อนการครับหรือคุณจะเถียงไปนั่งดูไลฟ์ย้อนหลังผมได้เลยนะครับผมบอกแล้วถ้าการ์ดแพ็ค All Out มันมาเป็นสีอะไรนะเว้ยที่ขายอ่ะการ์ดไอตัวละครที่จะมาต่อจากนั้นจะเป็นตัวสีนั้นครับผมซึ่งคาคาชินะครับผมคาคาชิฮัตเคะบอยนะครับผมเป็นตัวละครสายสีฟ้าก็ ทายถูกอีกแล้วนะครับผม แม่ <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้กันนะครับของปากของคอ EX Area นะครับผมสุดท้ายนิดนึงเนาะมีการอัพเลเวลได้นะครับผมตัวของหินตัวของเหรียญกระดุมสีเทานะครับเราเลยเคยสอนวิธีหาแล้ว Special Mission ครับ Daily Shop จะเป็นในส่วนตัวด่านเทนๆนะครับตรงนี้คุณสามารถทำการมาเล่นเก็บได้ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ flame 4นะครับผมถ้าเกิดคุณ flame 4ก็จะสามารถใช้ในการตัวกดข้ามได้เลยนะครับผมปึ๊บ จะได้เหรียญตรงนี้นะครับผมหลังจากได้เหรียญแล้วคุณก็สามารถเอาไปอัพตัวของ EX Special นะครับผมมันก็จะได้ระบบต่างๆนานาเพิ่มมาหรืออะไรต่างๆนานานะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ทำการเอาตัวละครไปเล่นนะครับพอเล่นปุ๊บมันก็จะมีระดับ ranking ของตัวละครอยู่นะครับผมประมาณนี้ มีเวลาให้ 24 วัน 7 นาทีนะครับผมก็รีบไปเล่นกันนะครับน่าจะปรับใหม่เนาะเมื่อก่อนมันปรับอ๋อไม่ใช่ มาในหนึ่งซีซั่นเนี่ยมันจะมี2 part นะครับผมก็คือ ยังไงดีซีซั่นที่ 1 รอบที่แล้วนะครับมาตอนครั้งแรกคือเมื่อช่วงเมื่อ 4.5 ปี Anniversary ใช่ไหมเอ่ยก็คือช่วงครึ่งแรกก็จะเป็นช่วงของตัวไม่แน่ใจว่าน่าจะรุ่น 7 นะน่าจะรุ่น 7 นะครับผมแล้วก็ครึ่งหลังก็เป็นของเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะครับผมก็มันจะมี 2 ช่วงใน1ซีซั่นนะครับและซีซั่น2เองก็จะมี2ช่วงช่วงแรกก็จะเป็นของตอนนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงที่2นะครับในหมดอีก24วันต่อจากนี้มันก็จะมีในส่วนตัวละครมาเพิ่มให้นะครับผมก็ต้องรอดูว่าตัวละครอะไรจะอัพเพิ่มเข้ามาในตอนนี้นะครับผมโอเคของรางวัลถามว่ามีความน่าดึงดูดเพิ่มขึ้นไหมนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะระบบต่างๆนะครับผมเก็บกระดุมเก็บกระดิ่งนะครับผมแล้วก็เหรียญยังเหมือนเดิมนะครับผ่านด่าน ดันบ้านนะครับผมได้20เหรียญผ่านด่านตีแซนได้50เหรียญนะครับผมแล้วก็เหมือนจะมีด่านเพิ่มเติมมานะผมไม่แน่ใจนะครับผมได้อุปกรณ์นินจาเพิ่มนะครับแล้วก็มีเหรียญสีเทาด้วยนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของตัวละครนะครับผมในการอัพเนาะอันนี้อัพ flame เหรอถ้าเกิดจะเป็นการอัพเลเวลหรือเปล่าหรือว่าอัพ ranking ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็คือเอาไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะแล้วก็มีส่วนการ top rank ด้วยนะ rank 110 101จนถึง300นะครับผม ได้400แล้วก็จะมี rank 1ได้ 1,800 บาบาบาว่ากันไปก็น่าจะเป็นประมาณว่าไอ้ดาวกระจายเขียวเนี่ยน่าจะใช้ในการซื้อของในตอนจบหรือว่าเอาไปเป็นการตัววัดคะแนนว่าคุณได้เก็บได้ประมาณ 1,500 1,200 นี้ก็จะได้รางวัลประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับผมก็ได้จากการเล่นตัวละครเนาะก็น่าจะเป็นการอัพตัวละครไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าจำนวนครั้งในการเล่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็เหมือนกับว่ามันพยายามดันกิจกรรมนี้ให้เป็นหนึ่งในกิจกรรม อันนั้นนะครับผมอ่ะอันนี้ Shinobi EX Area ช่วงที่3นะ part 3แล้วนะครับผมเป็นซีซั่น2แต่ว่าเป็น part 3นะครับตรงนี้มีเขียนไว้อยู่โอเคยาวเกินไปแล้วนะครับ15นาทีเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและไลฟ์ซีนต่อไปถ้าเกิดว่าสรุป patch ตัวนี้นะครับมีประโยชน์คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเพิ่มอัลกอริทึมให้กับ YouTube นะครับผมในการแจ้งเตือนหรือว่าการลงคลิปวิดีโอของผมนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ การฝากรบกวนช่วยกดไลค์ให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและไลฟ์ซีนต่อไป see you นะครับบ๊ายบาย บันไดมันอวยเก๋กับคาคาชิเว้ยบันไดมันอวยลูกรักผมโคตรดีใจอะ